สวัสดีครับ กายไก่บุญนำใจวันนี้จะมาแนะนำ ตอนใต้ใต้จอมอีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้ เจ้าจอมที่ตามไว้เองกายไก่เป็นหลานก้อยครับสูงสุดอาเบอร์นาครับสิบตามไว้ไม่ไก่แปะไก่ เดิมเดิมไก่ใต้นี่เป็นไก่ใต้จอมปางานะครับ แถวปางา ได้เดินทางลงมาประจำอยู่ที่ไก่เป็นหลานก้อย เมื่อประมาณยี่สิบห้าปีถึงสามสิบปีก่อนครับ แล้วกระจายการจนมาตลอดประจมจนมาตลอด จนถึงตัวนี้ครับอายุเราเกือบสามสิบปีแล้วครับ ยังจ่ายการได้ดีอยู่ทุกวันครับ เออไก่ใต้นี่ ไปอยู่ไล่ไล่หลายตีครับ จุดลานก็ไล่ตัวจุดลานจนเต้นจนลานเต้นหลายตัวครับ แต่ว่ามันไปปานกับไร่อื่นกันครับแต่ว่าตีกายนี่เดือดอย่างแก้มมาครับอย่างจน ตัวทิพไฟทิพไฟอย่างเมียเห็นอยู่ทุกที่ครับอย่างเมียเห็นอยู่เสียไฟไล่ตัวปัจจุบันสีไม่ไก่ออกสีแบบนี้นะครับจะเป็นสีอื่นแต่ว่า บนนานอย่างดีอยู่มากๆครับ แล้วก็อีกอย่างนะครับตอนนี้ ได้เริ่มมีไม่ไก่มากแล้วครับเริ่มกาดได้แล้ว แต่ว่าผมเอามาบลีดไม่ผสมไม่ครับตอนนี้ก็ยังคงใต้ครับ มีผลงานให้อยู่เรื่อยๆนะครับ แล้วก็ ไก่ตัวนี้เดิมตลาดตอนใต้คือ มันเป็นไก่แต่ว่าจนไม่เคยแข็งครับ ประเภทเหนียวแต่ว่าเนี่ยเราบอกข้าวเดิมปั้นไม่ไก่ปลาดครับ พอข้าวเดิมปั้นนี่คือประเภทว่าจัดตีตัวตีลงตีครับไม่ไก่จนนานแต่ว่าถ้าว่างว่างไม่แข็งครับไก่จุดนี้มันจะแบบนี้ทุกตัว เป็นไก่เหนียว ซึ่งตาพ้นนานแต่ป้านมาก็ สิบสามใบนี่คือ ชื่อว่าไก่ตายทำไมนี่มันมากนะครับสำหรับไก่สิบสามใบ ฝากติดตาม กันนะครับไก่ไก่บุญนำใจครับ มีแค่ไปได้ก็เดี๋ยวก่อนครับมาให้ชมอีกครั้งครับ